ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอหนักสุดในรอบ ห้าสิบ ปี โดยนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อนนะครับโดยที่บริเวณจังหวัดกระบี่ได้เกิดน้ำทะเลหนุนสูงในช่วงกลางดึกของวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมาทำให้น้ำไหลเอ่อเข้าท่วมถนนในตัวเมืองกระบี่ชาวบ้านเผยนะครับสูงสุดเท่าที่เคยพบเห็นมานะครับในชีวิต เกิดปรากฏการณ์ประหลาดน้ำทะเลขึ้นสูงสุดในประวัติศาสตร์เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาจนดันน้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่ในถนนบริเวณอำเภอเมืองกระบี่ทั้งที่ไม่มีฝนตกหรือพายุเข้าแต่อย่างใดเชื่อว่าเป็นผลจากสภาวะโลกร้อน ผู้สื่อข่าวรายงานจากบริเวณจังหวัดกระบี่เมื่อวานนี้ หก พฤศจิกายนเกิดปรากฏการณ์ประหลาดขึ้นในหลายพื้นที่ของบริเวณจังหวัดกระบี่ เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเมื่อน้ำทะเลขึ้นสูงสุดจนไหลเอ่อเข้าท่วมบางจุดในตัวเมืองกระบี่โดยเฉพาะบริเวณริมถนนอุตรกิจในเขตเทศบาลเมืองกระบี่และอีกหลายจุดที่อยู่ใกล้กับแนวชายหาด รวมถึงในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลคลองประสงค์อำเภอเมืองกระบี่น้ำทะเลขึ้นสูงสุดและได้ไหลเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนรวมทั้งนาข้าวได้รับความเสียหายหลายร้อยไร่บางจุดน้ำท่วมสูงถึงระดับหัวเข่าทั้งที่ไม่มีพายุหรือฝนตกลงมาแต่อย่างใด สร้างความแปลกประหลาดใจกับชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ใกล้กับเขื่อนหน้าเมืองกระบี่เนื่องจากปรากฏการณ์น้ำทะเลหนุนสูงแบบนี้ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อนซึ่งผู้สื่อข่าวสอบถามจากชาวบ้านหลายคนนะครับบอกว่าไม่เคยพบเห็นปรากฏการณ์เช่นนี้มาก่อนในประวัติศาสตร์เลยนะครับชาวบ้านบางส่วนที่บ้านถูกน้ำทะเลไหลเข้าท่วมต้องขนย้ายข้าวของออกจากบ้านเพราะเกรงว่าในคืนวันนี้จะมีน้ำสูงกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับด้านนายธีรยุทธ์คลองรั้วอายุ สี่สิบสอง ปีอาชีพขับเรือรับจ้างและเป็นชาวบ้านในหมู่ที่หนึ่งตำบลคลองประสงค์เล่าว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ นาฬิกาเป็นช่วงน้ำทะเลขึ้นตามปกติแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดเมื่อน้ำทะเลขึ้นสูงที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาสูงจนไหลเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรในหลายจุดที่บริเวณตำบลคลองประสงค์ชาวบ้านที่ทำนาข้าวไว้นะครับกว่า สองร้อย ไร่ต้องเดือดร้อนเพราะน้ำทะเลไหลเข้าไปท่วมขังในนาข้าวทำให้ข้าวที่ปลูกไว้ได้รับความเสียหายทั้งหมดปรากฏการณ์เช่นนี้เป็นสิ่งที่ตัวเองเพิ่งพบเจอมานะครับในครั้งแรก สอบถามจากผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน บางคนก็บอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เช่นนี้ บางคนก็บอกว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบ ห้าสิบ ปี โดยคืนที่น้ำทะเลหนุนสูงเป็นช่วงขึ้นหนึ่งค่ำเดือน สิบสอง ยังไม่ใช่คืนที่น้ำขึ้นสูงสุดนะครับ เกรงว่าในช่วงวันขึ้นสองค่ำเดือน สิบสอง จะมีน้ำสูงกว่าคืนที่ผ่านมา หลังจากนี้ จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ถือเป็นเหตุการณ์แปลกประหลาด เพราะช่วงที่น้ำขึ้นสูง ก็ไม่ใช่ช่วงที่มีฝนตกลงมาแต่อย่างใดนะครับ ส่วนจะเกิดจากสภาวะโลกร้อน ทำให้น้ำแข็งขั้วโลกละลาย จนน้ำทะเลเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ ก็ต้องติดตามชมกันต่อนะครับ ขอบคุณภาพข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ ส่วนในด้านของการคาดการณ์ฝนในวันนี้นะครับ เจ็ด พฤศจิกายน โดยในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น จะแผ่ซึมลงมาปกคลุมนะครับ ในบางส่วน ของบริเวณประเทศไทยทางตอนบน จะทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะแรกนะครับ ในวันที่ เจ็ด และวันที่ แปด พฤศจิกายน จะมีฝนนำเข้ามาก่อนนะครับ หลังจากนั้นจะมีอากาศเย็นถึงหนาว กับจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นนะครับ โดยเริ่มจากบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน อุณหภูมิจะลดลงประมาณ สามถึงเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลงประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณประเทศไทยทางตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ จากอากาศที่จะหนาวเย็นลงไว้ด้วยนะครับ ส่วนนะครับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ก็จะมีกำลังแรงขึ้น ภาคใต้จะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ก็จะมีคลื่นสูงนะครับ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ พยากรณ์อากาศภาคเหนือในวันนี้จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เล็กน้อย ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่และเชียงราย อุณหภูมิต่ำสุดในพื้นราบ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนยอดดอยอากาศจะหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ หกถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง จนถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมที่พัดนำความชื้นรวมถึงฝนและอากาศเย็นเข้ามา เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศจะเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และศรีสะเกษ อุณหภูมิต่ำสุดในพื้นราบอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนยอดภูอากาศจะหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมที่พัดนำเข้ามานะครับเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้นในช่วงเที่ยงถึงบ่าย อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม จนถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นกาญจนบุรีและราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมที่พัดนำเข้ามาเป็นลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้า ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงเที่ยงถึงบ่าย สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมที่พัดนำเข้ามาเป็นลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงเที่ยงถึงบ่าย สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักเน้นพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมที่พัดนำเข้ามานะครับเป็นลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้า ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมที่พัดนำเข้ามาเป็นลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน และเตรียมตัวรับมือในด้านของฝนในระยะแรก และอากาศหนาวเย็นในระยะต่อไปนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน บริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีหมอก มีหมอกลงหนาจัด อากาศหนาวเย็นลง หรืออากาศร้อนขึ้น บริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง หรือมีแค่ครึ้มยังไม่มีฝน ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร